สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง I Like Series วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Intense Love คุณหมอขาซุปตามาแล้วกันต่อนะคะ วันแรกของการคบกัน มันช่างหวานละมุนตั้งแต่ตื่นนอนกันเลยทีเดียว เพราะพระเอกค่ะได้ทำอาหารเช้ามาเสิร์ฟนางเอกถึงห้องนอน ส่วนนางเอกของเราก็ได้ใช้ skill การอ้อนเพิ่มไปอีก 5 เท่า สรุปคือคลั่งรักกันทั้งคู่ทำให้บรรยากาศภายในห้องเต็มไปด้วยสีชมพู นางเอกค่ะได้ขอให้พระเอกพาเธอไปเดทหน่อย ซึ่งก็จะเป็นเดทแรกของการคบกัน แต่ด้วยความที่พระเอกของเราไม่เคยเดทมาก่อน เลยไม่รู้จะพาเธอไปที่ไหนดี จึงมาปรึกษากับหมอเซียว ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ที่สุด แต่หมอเซียวกลับบอกว่า ถ้าหากเป็นเมื่อก่อนเขาก็คงมีวิธีให้สารพัด แต่ตอนนี้ลำพังตัวเขาเองยังเอาตัวไม่รอดเลย ทางด้านผู้จัดการก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาขายบ้านกับนายหน้าคนหนึ่ง แต่ดูเหมือนว่าสัญญาจะไม่เป็นธรรมเท่าไหร่นะ เธอจึงพยายามที่จะยกเลิกสัญญานั้น แต่กลับโดนนายหน้าขู่ว่า ถ้าจะยกเลิกสัญญาก็ต้องจ่ายเงินค่าชดเชยมาก่อน5เท่า ซึ่งเธอก็ไม่ยอมและจะฟ้องให้ถึงที่สุด หมอเซียวที่บังเอิญผ่านมาได้ยินเข้า ก็ได้ตัดสินใจแอบเซ็นสัญญาขายบ้านของเขา กับนายหน้าคนนั้นลับหลังผู้จัดการ โดยราคาที่ถูกสุดๆ เพื่อแลกกับการที่นายหน้าจะต้องยกเลิกสัญญาให้กับผู้จัดการนั่นเอง ซึ่งเหตุผลที่เขาตัดสินใจทำแบบนี้ ก็เพราะเขาอยากจะช่วยเธอ และก็อยากจะหนีไปทำใจสักระยะ เพราะไม่ว่าเขาจะแสดงความจริงใจออกมามากแค่ไหน เธอกลับไม่เชื่อใจเขาเลยแม้แต่น้อย เขาจึงขอเลือกที่จะเดินจากไป ในที่ที่ทำให้เขาเจ็บปวดใจนั่นเอง แต่เมื่อผู้จัดการได้รู้ความจริง เธอก็รู้สึกกลัวขึ้นมาว่าจะเสียเขาไปจริง ๆ จึงรีบออกตามหาเขาด้วยความร้อนใจ ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้ผู้จัดการยอมรับความรู้สึกของตัวเองสักที และพวกเขาก็ได้ตัดสินใจคบกันอย่างเป็นทางการ เดทแรกของพระเอกกับนางเอกก็ไม่ได้ฟินอย่างที่ใครคิด เพราะในระหว่างที่พวกเขากำลังปล่อยนกที่เลี้ยงไว้ขึ้นสู่ธรรมชาติ จู่ๆยายน้องสาวตัวแสบก็โผล่มาจากทางด้านหลัง และคอยทำหน้าที่ขัดจังหวะทุกครั้งเมื่อเห็นพวกเขาจูจีกัน กลายเป็นว่าในวันนั้นเหมือนเป็นการไปเที่ยวด้วยกัน3คนซะมากกว่า เมื่อกลับมาถึงบ้าน พระเอกกับนางเอกก็ได้พาน้องเข้านอน และด้วยความเหนื่อยที่ต้องคอยตามพวกพี่ๆมาตลอดทั้งวันทำให้เธอหลับสนิทไม่มากวนใจพวกเขาอีกเลย พระเอกกับนางเอกจึงได้มีเวลามาสวีทด้วยกัน2ต่อ2ท่ามกลางหมู่ดาวมากมาย นางเอกค่ะบังเอิญเห็นดาวตกจึงรีบบอกให้พระเอกอธิษฐาน พระเอกก็เลยบอกว่านั่นมันไฟเครื่องบินต่างหาก แต่นางเอกของเราก็ไม่สนใจ เพราะเธออยากจะขอพร พระเอกก็เลยได้แต่มองด้วยความเอ็นดู และแล้วสิ่งที่คนดูอย่างเราเฝ้ารอมานานก็มาถึง เมื่อบรรยากาศเป็นใจ ทั้งคู่ก็ได้จูบกันอย่างอ่อนโยนและเนิ่นนาน ซึ่งมันทั้งหวานละมุนและอบอุ่นมากๆ วันต่อมาเจเหวยได้โทรมาชวนให้นางเอกไปงานแฟนมีตของเขา ทีแรกนางเอกก็กะจะปฏิเสธ แต่เธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าน้องสาวแอบปลื้มเขามากๆ เธอก็เลยตัดสินใจพาน้องไปด้วย ซึ่งก็ทำให้น้องดีใจสุดๆ ภายในงานน้องสาวได้เจอกับเพื่อนร่วมด้อมเต็มไปหมด แต่นางเอกค่ะรู้ว่าน้องชอบเจียเหวยมากๆ จึงพาเธอไปแนะนำให้เขารู้จักในฐานะน้องสาว เมื่อน้องได้เจอกับเจียเหวย เธอก็รู้สึกตื่นเต้นจนพูดอะไรไม่ออก และในระหว่างที่เจียเหวยกำลังซ้อมขึ้นแสดงอยู่นั้น นางเอกก็ดันแอบได้ยินน้องสาวตัวแสบคุยกับเพื่อนร่วมด้อมว่าจะวางแผนแกล้งเธอต่อ นางเอกก็เลยคิดจะปราบเจ้าเด็กแสบนี่ซะหน่อย เพราะที่ผ่านมาเธอเห็นแก่พระเอกจึงยอมให้ตลอด นางเอกค่ะได้ขู่น้องว่าจะเอาเรื่องนี้ไปบอกเจียวเหวย ถ้าเขารู้ว่าเธอเป็นเด็กแบบนี้เขาคงไม่ชอบใจมากแน่ๆ และด้วยความจริงจังบวกกับรังสีความน่ากลัวของนางเอกทำให้น้องถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างผู้แพ้ นางเอกตกใจไม่คิดว่าน้องจะร้องไห้ เพราะปกติก็เถียงเธอชอดชอดจากที่แกล้งขู่เล่นๆก็ต้องกลายมานั่งปลอบน้องแทน แล้วเธอก็ได้บอกน้องว่าตอนนี้เจียวเหวยกำลังมองหาผู้ช่วยคนใหม่ ซึ่งเธอก็คิดที่จะแนะนำน้องให้กับเจียวเหวยลองพิจารณา น้องสาวตัวแสบได้ยินดังนั้นก็รีบเช็ดน้ำตาอย่างรวดเร็ว ก่อนจะจ้องมองนางเอกตาแป๋วยังมีความหวัง นางเอกก็เลยย้ำกับน้อง ว่าถ้าเข้าไปแล้วจะต้องตั้งใจทำงาน อย่าให้เธอต้องเสียชื่อได้ น้องสาวดีใจมากๆ และรีบตกปากรับคำว่าเธอจะทำให้ดีที่สุด จากนั้นนางเอกก็ขอแยกตัวไปหาพระเอกที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง โดยที่น้องไม่ตามไปเป็นกอขอคออีกเลย แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังนั่งสั่งอาหารกันอยู่นั้น จู่ๆก็มีนักลงทุนคนหนึ่งเดินวางมาดเข้ามาทักทายนางเอกอย่างไม่มีความเกรงใจ เข้ามาขอถ่ายรูปเอ่ยอะไรเอ่ย แถมยังชวนให้นางเอกออกไปดื่มกันที่โต๊ะของพวกเขาอย่างสนิทสนมอีกต่างหาก นางเอกค่ะไม่กล้าปฏิเสธไปตรงๆ เพราะอาจจะด้วยหน้าที่การงานของเธอ พระเอกจึงต้องออกโรงปกป้อง และด้วยความโกรธ ความหวง ความหึง สารพัดความ ไม่ชอบให้ใครมาทำแบบนี้กับคนรักของเขา จึงเรียกให้พนักงานมาเชิญคนคนนี้ออกไปจากห้องทันที และด้วยความเป็น VIP ระดับสูงของพระเอก ก็ทำให้ไม่มีใครกล้าหือ รวมไปถึงนักลงทุนด้วย หลังจากที่นักลงทุนออกไปแล้ว นางเอกค่ะไม่อยากเห็นพระเอกโมโหไปมากกว่านี้ เธอจึงพยายามบอกให้เขาใจเย็น แถมยังชมอีกว่าเมื่อกี้แฟนของเธอนั้นเท่มากๆเลย ซึ่งมันก็ได้ผล พระเอกค่ะค่อยๆใจเย็นลงเรื่อยๆ วันต่อมานางเอกกับผู้จัดการมาเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่ง แต่ในเนื้อหาสัญญาดันระบุไว้ว่า ห้ามมีแฟน ห้ามมีข่าวเสียหาย ห้ามเปิดเผยเรื่องราวความรัก ภายในระยะเวลา1 ปีทำเอานางเอกถึงกับเครียด แต่ผู้จัดการก็บอกให้เซ็นไปก่อน ค่อยว่ากันทีหลัง นางเอกก็เลยต้องยอมเซ็น เพราะเคยสัญญากับผู้จัดการเอาไว้ ตั้งแต่ก่อนจะคบกับพระเอก แต่ถึงอย่างนั้นพระเอกกับนางเอกก็ยังคงความหวานกันทุกวัน ไปช้อปปิ้งดูหนังกันตามภาษาคู่รักทั่วๆไป วันเวลาผ่านไปค่ะจู่ๆเจียวเหวยก็ได้ขอนัดนางเอกอีกครั้ง ซึ่งเขาได้จัดเตรียมเซอร์ไพรส์เพื่อที่จะสารภาพรักกับเธอ แต่เขาก็ต้องพบกับความผิดหวัง เพราะนางเอกมองเขาเป็นแค่น้องชายที่น่ารักคนหนึ่งเท่านั้น นางเอกได้บอกความจริงกับเจียวเหวยไปว่า เธอมีคู่หมั้นอยู่แล้ว ซึ่งเขาก็เดาได้ทันทีว่าคนคนนั้นก็คือพระเอก ถึงแม้เขาจะเตรียมใจเอาไว้บ้างแล้ว แต่ก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดก็ตกอยู่ในสายตาของจื่อถง เมื่อเธอเห็นว่านางเอกออกไปแล้ว เธอจึงลงมาปลอบใจเจียวเหวยด้วยความเป็นห่วง และได้ตัดสินใจสารภาพรักกับเขา แต่เจียวเหวยก็ไม่สามารถตอบรับความรู้สึกของเธอได้ เพราะเขาคิดกับเธอแค่เพื่อนเท่านั้น เมื่อความรักไม่สมหวัง เธอเลยพานไปลงที่นางเอก และคิดที่จะทำอะไรบางอย่างกับคลิปวิดีโอที่แอบถ่ายมาได้ตอนงานวาไรตี้ ซึ่งเป็นคลิปที่นางเอกคุยเล่นกับผู้จัดการส่วนตัว ว่าจะทำให้พระเอกตกหลุมรัก และจะทิ้งเขาเพื่อเป็นการแก้แค้นที่ไม่ยอมไปตามนัดในครั้งแรก วันถัดมาค่ะนางเอกมีไลฟ์สดเกี่ยวกับการดูแลผิวหน้า ซึ่งก็มีเหล่าบรรดาแฟนคลับเข้ามาดูเป็นจำนวนมาก แต่ในระหว่างที่กำลังไลฟ์อยู่นั้น จู่ๆพระเอกก็เดินผ่านกล้องไปทำให้คนดูสงสัยกันใหญ่ว่าเขาคือใคร ส่งคำถามเข้ามามากมายจนนางเอกเริ่มเอะใจ จึงหันไปดูก็พบพระเอกยืนอยู่ด้านหลัง นางเอกตกใจมากๆรีบแก้ต่างไปว่าพระเอกเป็นคนขับรถคนใหม่ของเธอทำเอาพระเอกถึงกับสตันไปชั่วขณะเป็นแฟนกันอยู่ดีๆไงกลายเป็นคนขับรถไปซะได้พระเอกของเราก็งอนสิคะเขาได้เดินผ่านกล้องกลับไปอีกรอบแล้วก็ออกมาทำงานทั้งๆที่เป็นวันหยุดทำเอาคนที่โรงพยาบาลงงกันใหญ่ไม่เว้นแม้กระทั่งหมอเซียวแต่แล้วก็มีข้อความจากบุคคลปริศนาส่งมาหาพระเอกบอกว่ามีความลับของนางเอกที่เขายังไม่รู้แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจคิดว่าคงเป็นพวกแอนตี้แฟนที่อยากปั่นกระแสซะมากกว่าทางด้านนางเอกก็โดนแม่โทรมาต่อว่ายกใหญ่เมื่อเห็นผู้ชายอยู่ในบ้านขณะไลฟ์สดนางเอกก็เลยบอกให้แม่ใจเย็นๆเพราะผู้ชายคนนั้นก็คือพระเอกว่าที่ลูกเขยของแม่นั่นแหละทำเอาแม่เปลี่ยนอารมณ์แทบไม่ทันแต่พ่อกลับรู้สึกไม่ชอบใจเพราะถึงพระเอกจะเป็นคู่หมั้นเขาก็ยังห่วงลูกสาวสุดรักอยู่ดีแม่จึงบอกให้นางเอกชวนพระเอกกลับมาที่บ้านด้วยกันเพื่อจะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นทางด้านน้องสาวตัวแสบก็ถูกเรียกให้ไปสัมภาษณ์งานทำให้เธอดีใจมากๆวิ่งไปกอดขอบคุณนางเอกยกใหญ่นางเอกก็เลยได้โอกาสปรึกษาน้องเรื่องที่จะชวนพระเอกกลับบ้านไปหาพ่อกับแม่เพราะเธอไม่รู้ว่าเขาอยากกลับไปด้วยหรือเปล่าแต่น้องสาวตัวแสบก็เดาใจพี่ชายตัวเองไม่ออกจึงแนะนำวิธีแบบเด็กน้อยไปว่าให้ลองทำตัวน่าสงสารดูก่อนเผื่อพี่ชายของเธอจะยอมไปด้วยซึ่งนางเอกของเราก็ดันเชื่อแผนนี้ซะได้และเมื่อพระเอกกลับมาบ้านเขาก็เห็นนางเอกร้องไห้สะอึกสะอื้นจึงรีบเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงนางเอกก็เลยบอกว่าแม่ของเธอป่วยเป็นไข้ใจกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายเพราะคิดถึงเธอมากเลยอยากให้เธอกลับไปหาแต่แม่ยังบอกอีกว่าอยากให้พวกเรากลับไปด้วยกันพูดไปด้วยก็ร้องไห้ไปด้วยเพราะเธอดันเอายาหม่องมาป้ายตาเพื่อให้การแสดงสมจริงสมจังจนตานี่แสบไปหมดลงทุนมากนางเอกของเราซึ่งก็ทำให้พระเอกถึงกับแอบขำกับการเล่นใหญ่ของเธอก่อนจะรับปากว่าจะไปเยี่ยมพ่อกับแม่ด้วยกันนางเอกค่ะรีบโผล่เข้ากอดพระเอกด้วยความดีใจพร้อมกับเช็ดคราบยาหม่องไปด้วยตัดมาที่ผู้จัดการกับหมอเซียวกันบ้างพวกเขาได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันเป็นที่เรียบร้อยแต่ด้วยความที่ไลฟ์สไตล์ของพวกเขานั้นต่างกันมากทำให้ต้องปรับจูนกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ถึงวันที่น้องสาวตัวแสบต้องไปสัมภาษณ์เธอก็ได้มาขอกำลังใจจากนางเอกแต่พระเอกก็ดันมาได้ยินเข้าพอดีเมื่อเขารู้ว่างานนั้นเกี่ยวข้องกับเจียวเหวยเขาจึงสั่งห้ามไม่ให้น้องไปน้องสาวตัวแสบจึงหันไปขอความช่วยเหลือจากนางเอกซึ่งเธอก็พยายามช่วยแก้สถานการณ์ให้น้องหนีออกมาได้สำเร็จตัดมาที่หมอเซียวเขารู้สึกว่าตัวเองมีอาการแปลกๆจึงลองไปตรวจร่างกายดูสักหน่อยแต่ผลที่ออกมาทำให้เขาถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังป่วยเป็นโรคยูรีเมียระยะสุดท้ายหรือก็คือโรคไตวายเรื้อรังนั่นเองทำให้เขาเครียดมากๆเพราะถ้าหากเขาเป็นอะไรไปแล้วแฟนสาวของเขาจะทำยังไงทางด้านพระเอกกับนางเอกก็ได้เดินทางมาถึงบ้านของพ่อกับแม่เป็นที่เรียบร้อยบอกเลยว่าแม่ของนางเอกต้อนรับว่าที่ลูกเขยดีมากๆต่างจากพ่อที่เก๊กหน้านิ่งตลอดเวลาเพราะต้องสวมบทคุณพ่อตามาดขรึมแต่พระเอกของเราก็ไม่หวั่นเขาได้ซื้อหมากรุกจีนมาฝากพ่อเพราะรู้มาว่าพ่อนั้นชอบมากๆแต่พ่อกลับทำเป็นไม่สนใจ ทั้งที่ลึกๆแล้วก็แอบดีใจอยู่ไม่น้อย นางเอกกับแม่จึงรีบแก้สถานการณ์ พยายามชมพระเอกให้พ่อฟัง หวังจะให้เขายอมรับในตัวว่าที่ลูกเขยคนนี้ แต่ดูเหมือนว่าพวกเธอจะอวยพระเอกมากไปหน่อย จนพ่อเกิดอาการน้อยใจ จึงเดินแยกตัวออกมานั่งตามลำพัง นางเอกค่ะรีบตามมาอ้อนพ่อเหมือนกับตอนเด็กๆ แล้วก็บอกให้พระเอกนั่งเล่นหมากรุกจีนกับพ่อหน่อย ซึ่งมันก็ทำให้พ่อยิ้มออกมาจนได้ แต่ก็ยิ้มได้ไม่นาน เพราะพระเอกของเราดันเล่นจัดเต็มไปหน่อยทำให้ชนะพ่อไปในตาแรก นางเอกเห็นท่าไม่ดี จึงรีบบอกว่าตานี้ไม่นับให้เล่นใหม่ ก่อนจะหันไปส่งซิกให้พระเอก ประมาณว่ายอมพ่อหน่อย ถ้าไม่อยากกระเด็นออกจากบ้าน ซึ่งพระเอกก็พอจะเข้าใจ จึงตั้งใจเล่นให้แพ้ในตานี้ แต่จะแกล้งแพ้ทั้งทีก็ดันเล่นไม่เนียนซะอย่างนั้น กลายเป็นทำให้พ่อไม่พอใจหนักขึ้นไปอีก จากนั้นพ่อก็ขอตัวออกไปข้างนอก ท่ามกลางความมึนงงของคนในบ้าน พระเอกก็เลยรีบตามออกไปทันที เมื่อพ่อตากับว่าที่ลูกเขยได้คุยกัน กลับกลายเป็นว่าทั้งคู่ดันคุยกันถูกคอซะอย่างนั้น เพราะพระเอกค่ะได้แสดงความจริงใจให้พ่อเห็นว่าสามารถดูแลลูกสาวของเขาได้ ตัดมาที่น้องสาวตัวแสบของเรากันบ้าง ระหว่างที่เธอกำลังนั่งรอเรียกสัมภาษณ์อยู่นั้น ด้วยความเครียดเธอจึงหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเล่นเกมทำให้เจียเหวยที่เดินผ่านมาเห็นเข้า ในห้องสัมภาษณ์เจียเหวยก็ได้เล่นประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมา หาว่าเธอไม่ให้ความสำคัญกับการสัมภาษณ์งานในครั้งนี้ หรือเพราะคิดว่ามีเส้นสาย ก็เลยจะทำตัวสบายๆยังไงก็ได้ น้องสาวตัวแสบที่ได้ฟังก็รีบปฏิเสธทันที เพราะกลัวเขาจะเข้าใจผิด ก่อนจะเริ่มอธิบายให้เขาฟังว่า เป็นเพราะเธอนั้นรู้สึกชื่นชมเขามาตลอด การสัมภาษณ์ในครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้นมากๆ จึงหยิบเกมขึ้นมาเล่นเพื่อลดความประหม่าเท่านั้น ก็เหมือนกับเขาที่มักจะใช้การเล่นเกมมาช่วยจัดการกับความกดดัน และเธอก็ไม่รู้หรอกว่าเธอจะได้ทำงานนี้ไหม แต่ถึงแม้ประสบการณ์เกี่ยวกับการทำงานของเธออาจจะยังน้อย แต่ประสบการณ์การเป็นแฟนคลับเขานั้นเกินร้อยแน่นอน และถ้าหากเธอได้งานผู้ช่วยนี้ ทุกคนก็จะสามารถประหยัดเวลาได้มากขึ้น ไม่จำเป็นต้องบอกเลยว่าเจเหวยแพ้อะไรหรือไม่ชอบอะไร เพราะเธอสามารถเข้าใจเขาได้โดยที่เขาไม่ต้องบอกนั่นเอง ซึ่งคำพูดของน้องก็สร้างความประทับใจให้ใครหลาย ๆ คนในห้อง ทางด้านพระเอกกับพ่อก็ได้ซื้อของกลับมาบ้านเต็มไปหมดทำเอานางเอกกับแม่งงกันใหญ่ ไม่รู้ทั้งคู่ไปดีกันตอนไหน แต่ในระหว่างที่คุณพ่อบ้านช่วยกันเก็บของอยู่นั้น จู่ๆก็มีข้อความจากบุคคลปริศนาส่งมาหาพระเอกอีกแล้ว และเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อนั้น รอติดตามกันในตอนต่อไปนะคะ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ